คุณอนุรักษ์บุญศล
ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางอนุรักษ์บุญศลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครพรรคเพื่อไทยขออนุญาตกราบเรียนหารือท่านประธานผ่านไปถึงเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือเรียกสั้นๆว่าเลขาสพฐ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรื่อง ขอให้อุดหนุน อาหารกลางวันของเด็กไทยไม่มากไม่มายค่ะหัวละยี่สิบบาทให้ทั่วถึงและเป็นธรรม สืบเนื่องจากการอุดหนุน ค่าอาหารกลางวันของนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่หก จะได้รับค่าอาหารกลางวันคนละยี่สิบบาทตลอดปีการศึกษาสองเทอมค่ะท่านประธานคะเท่ากับสองร้อยยี่สิบสองวันคูณยี่สิบบาทต่อคนต่อวัน นั่นเฉพาะโรงเรียนของรัฐบาลเท่านั้นกราบเรียนให้ท่านประธานทราบอีกครั้งหนึ่งว่านั่นเฉพาะโรงเรียนของรัฐบาลเท่านั้นแต่สำหรับโรงเรียนของเอกชนทั่วประเทศจะได้รับเงินอุดหนุนเฉพาะเด็กทุพโภชนาการ ต่ำกว่าเกณฑ์เท่านั้น หรือที่เรียกว่าเด็กผอมส่วนเด็กอ้วน ไม่ได้ค่ารายหัวจาก ในโรงเรียนเอกชนจากรัฐบาลค่ะจึงกราบเรียนให้ท่านประธานทราบว่าเด็กไทยเรียนที่ไหนควรได้รับค่าอุดหนุนอาหารกลางวันทุกคนโดยไม่มีข้อยกเว้นใดๆทั้งสิ้นท่านประธานที่เคารพคะโรงเรียนเอกชนนั้น ไม่ไม่ได้ให้เด็กอ้วนยืนจนน้ำลายไหล เพื่อให้เด็กผอมรับประทานอาหารนะคะเหลือสิบบาทประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือสิบบาทเด็กทุกคนต้องได้รับประทานอาหารกลางวันนั่นคือความเป็นครูค่ะ กราบเรียนให้ท่านประธานทราบว่าลูกไทยของเราต้องเท่ากันอาหารกลางวันต้องเท่าเทียมเป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ
ครับต่อไป